ช่วงวัยไกลกันความสัมพันธ์มันห่าง
จะมีการร่วมกันสร้างตลาดสร้างพื้นที่ตรงนี้ร่วมกัน ส่วนใหญ่คนที่นี่อะค่ะก็คือทำอาชีพเกษตรกรรม ก็คือทำนาเป็นอาชีพหลักคนในชุมชนเราอะค่ะมันมีเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจในครัวเรือนที่รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายมันเหมือนกับว่าทำให้วัยแรงงานที่มีกำลังก็ออกไปทำงานนอกนอกก็จะเหลือคนที่อยู่ในชุมชนหลักๆก็จะเป็นผู้สูงอายุกับเด็ก
พอเด็กและผู้สูงวัยเยอะอะช่วงวัยอะระยะมันไกลกัน ความสัมพันธ์อะของคนในชุมชนและครอบครัวมันมันห่างอะค่ะอยู่กลุ่มใครกลุ่มมันอะ
เวลาที่เลี้ยงลูกบางทีมันก็จะมีการเลี้ยงลูกด้วยมือถือความสัมพันธ์ในครอบครัวบางอย่างมันก็ลดลงมันจะนำไปสู่เรื่องของการนำปัจจัยเสี่ยงต่างๆด้านอื่นๆเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแอลกอฮอล์หรือสิ่งเสพติดในชุมชนมันก็ยังยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
คนติดเหล้าเยอะอยู่นะ เหมือนอายุน้อยสุดที่เริ่มทดลองดื่มก็จะประมาณแปดปี
มันก็ทำให้เราเห็นตัวเลขว่าเออจริงๆอะค่ะในกลุ่มเด็กเนี่ยเราควรจะมาโฟกัสให้ความสนใจกับเขาแล้วก็สร้างความรู้หรือสร้างความตระหนักให้กับเขาตั้งแต่ในวัยนี้ค่ะสร้างภูมิต้านทานให้กับเขาตัวโครงการที่พวกเราทำอยู่นะคะตัวห้องเรียนเถียงนาจะมาไม่ได้เลยจนถึงทุกวันนี้ถ้าเราไม่ได้ทีมช่วยกันหนุนเสริมในเรื่องที่เราขาดกันเลยค่ะตัวแฮกเองแล้วก็ตัวทีมของเราเองถือว่าเป็นทีมใหม่มากๆที่ที่เราไม่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านกิจกรรมในชุมชนหรืออะไรอย่างนี้ถือว่ามันเป็นความท้าทายสำหรับพวกเราด้วย
ประสบการณ์ก็ไม่มีพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ใหม่ ทุกอย่างใหม่หมด ทั้งคนด้วยบริบทชุมชนด้วยเราไม่รู้อะไรเลย เกี่ยวกับชุมชนหรือว่าหมู่บ้านเรา
ตอนทำโครงการพวกเราจะลงพื้นที่เองสำรวจเองพี่เป็นคนที่อยู่กับชุมชนแล้วรู้จักคนมากกว่าเขาต้องไปด้วยกันนะคะต้องพาเขาไปแล้วก็ให้เขาเป็นคนสัมภาษณ์เองมั่งอย่างเงี้ยพี่เป็นคนถามมั่งอย่างเงี้ยค่ะพอได้ทำแล้วก็มีคนรู้จักเขามากขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ในหมู่บ้านอ่ะขยายกว้างขึ้นกว่าเดิม
สวนผักเรือนไทยเป็นพื้นที่เปิดที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เราไม่ได้แบ่งเพศ แบ่งวัย หรือว่าแบ่งแยกทุกคนสามารถมาที่นี่ได้หมด ถ้ามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาจัดที่สวนผักพื้นที่ตรงเนี้ย จะเอาเป็นพื้นที่รองรับประชุมทีมงานหรือว่าคุยงานกันอย่างเงี้ย
ทำเป็นลานเปตองผู้ปกครองของเด็กค่ะ เหมือนเอื้อเฟื้อสถานที่ตรงนั้นโซนด้านหน้า เหมือนตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็ให้เป็นที่ในการฝึกซ้อมเปตองเล่นเปตองของเด็กกับผู้ใหญ่ได้เงี้ยค่ะ
เราจะมาเจอกันที่นี่ วันนี้ด้วยความห่วงใยและความ
ตลาดชุมชนไร้แอลกอฮอล์บ้านโนนมะงานะคะ คือเราจัดกันอยู่ที่วัดโนนมะงาทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนค่ะ ที่เราจะมีการจัดตลาดพื้นที่ตรงนี้ให้กับคนในชุมชนขึ้นมา แล้วก็ชวนคนในชุมชนมาร่วมกันสร้างตลาด สร้างพื้นที่ตรงนี้ร่วมกัน ซึ่งเรามีเป้าหมายในการสร้างพื้นที่ตรงนี้ก็เพื่อที่ให้มันเป็นพื้นที่ที่คนทุกเพศทุกวัยอะค่ะ เป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ โดยที่เขามาด้วยความสมัครใจ ความสบายใจ และก็อยากมาจริงๆอะค่ะ ในพื้นที่ตลาดที่เราทำอะค่ะ มันก็จะเป็นมากกว่าแค่ตลาด เรามองว่ามันต้องไม่ใช่แค่ตลาดขายของ แต่เราทำให้มันเป็นตลาดที่มันมีชีวิต ชวนคนในชุมชนมาเปิดหาของในชุมชนนี่แหละค่ะ ตามที่มีในบ้านเลย หาของบ้านๆธรรมดาธรรมดาเราเนี่ยค่ะ มาเปิดร้าน มีรถซาเล้งก็มาจอดวางขาย มีอะไร นอกจากนี้ก็จะมีมุมมุมเล่นกีฬา มุมออกกำลังกาย ก็มีวอลเลย์บอล คือแล้วแต่ว่าคนจะเล่นอะไร เปิดพื้นที่ให้วิ่งเล่นอะไรได้เลยอะค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือเด็กอย่างเงี้ยก็ได้มารู้จักกันมาเห็นกัน เดือนอาจจะเป็นเดือนละครั้งก็ยังดี เพราะบางคนไม่ออกจากบ้านเลย เด็กบางคนติดมือถือ แต่พอมาทำแบบนี้ค่ะ ก็ก็ออกมานอกพื้นที่ มา มาเล่น มาวิ่งเล่นกับเพื่อน หรือมาวาดรูประบายสี ที่พื้นที่เราจะมีมุมอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมเล่นอิสระ แล้วก็มันก็จะมีมุมความรู้ มุมด้านสุขภาพอะค่ะ ที่เราเชิญทางคุณหมอ รพสตที่บ้านมะพริกอะค่ะ แล้วก็ทางอสมเขาก็จะมีมาตั้งบูธตรวจสุขภาพ
กิจกรรม Health Station เขาเรียกว่าสถานีสุขภาพ เพื่อให้ความรู้เพื่อเป็นการตรวจประเมินภาวะสุขภาพเบื้องต้น เช่นเราเดินมามันเป็นภัยเงียบ เขาไม่รู้หรอกว่าเขาเสี่ยงต่อความดัน แล้วเราสามารถให้คำแนะนำว่าคุณแม่เสี่ยง คุณแม่ปกติแบบนี้เป็นต้นนะคะ
แล้วพอมีตลาดชุมชนเราก็นำแจ้งกับผู้นำแต่ละหมู่บ้านค่ะ ผู้นำก็ให้ความสนใจนะคะ อยากให้พื้นที่ของเขาได้จัดลักษณะนี้ หรือไม่ก็น่าจะจัดเป็นลักษณะว่าทั้งตำบลมารวมกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปรึกษาหารือกันอยู่
เรามีความกล้าพูด กล้าทำ กล้าตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น จากตอนแรกๆเนี่ยค่ะ เรา เรารู้สึกขาดความมั่นใจ อ่าแล้วก็ไม่กล้าปฏิเสธ แต่พอเหมือนทำกิจกรรมบางอย่าง คือเราต้องกล้าที่จะออกแบบกล้าที่จะทำอะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้น
เรารู้จักคนมากขึ้นแล้วรู้จักชุมชนของตัวเองเนี่ยมากขึ้นค่ะทำให้เรารู้จักประสานงานเข้าหาคนได้มากขึ้นกว่าเดิม
แต่ก่อนเป็นคนดื่มตามวาระหรือว่าตามงาน แต่ว่าพอเราเริ่มทำกิจกรรมเงี้ย เรามีความตระหนักมากขึ้น การกินอะไรเงี้ย เราต้องมองดูครอบครัวแล้วก็ลูกเราด้วย เพราะว่าเขาเป็นเด็กด้วย เราต้องเป็นแบบอย่างให้เขาด้วย เหมือนมีจิตสำนึกมากขึ้น <laughs>
กิจกรรมที่เราทำนะคะเป็นการดึงเอาคนที่อยู่ในปัจจัยเสี่ยงนั้นๆนะคะหรือคนที่อยู่ในครอบครัวของปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะคือให้เข้ามาในพื้นที่เราอย่างน้อยคือลดการอยู่กับปัจจัยเสี่ยงนั้นๆแล้วมาทำกิจกรรมกับเรามาสร้างความรู้สร้างความตระหนักร่วมกันในพื้นที่ใหม่
คนในชุมชนน่ะไม่ต้องไปพึ่งแอลกอฮอล์มากขึ้นเขาจะไม่ได้อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมเขาต้องออกมาข้างนอกมาพูดมาคุยมาโซลีกันเลยอะประมาณนั้นนะคะ
บางคนเขาดื่มเป็นประจำไม่สามารถที่จะเลิกได้ เราชวนเขาไปทำกิจกรรม ช่วงที่เขาทำกิจกรรมเขาก็สามารถที่จะลดการดื่มได้
ถ้าหากเขาได้รับความรู้มากพอค่ะแล้วก็เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็อยากจะดูแลตัวเองจริงๆเริ่มรักสุขภาพตัวเองจริงๆเขาจะตัดสินใจเลิกหรือลดปัจจัยเสี่ยงนั้นๆด้วยตัวเอง